บทที่18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวาม,มีสุตังเอกังสมะยังพระควาสาวัตถียังวิหารติเชตวณเนอนาถปินทิกัสสะอารามีตัตะโคพระควาภิกุอมันเตสิพิกขโวติพระวันเตติเตภิกุลพระควโตปจัตโสสุงพระควาเอตัทโวจะเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพระงหูลิกตายา,ยานิกตา,าวัตถุกตายะอนุติตตายะ ปริจิตายะสุสามารถายะเอกาทเอกาัศนิสังสาปฏิกังขะกัตมิเอกาเอกาทัศสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินางปัสติมนุษยานังปิโยโหติอมนุษยานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอคิวาวิสังวาสัตถังวากัมมติตัวะตังจิตตังสมาธิยสมาธิยติ มุขาวันโวิปสีทติอสามูลหูกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพัมมาโลกูปะโคโหติเมตายพิกเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาพาวิตายะพระโหริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมอาเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอธิโอนุทิโสพระนามิตตเจโตวิมุตติ อธิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหิอโนทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเิโอทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหิทิสาพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเิออนทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการหิโอทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหาการเิทิโสทิสาพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจาหากรหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสตาเวลาพยาบัชชานิคาสุขียาตานังปริหารันตู สัพเพปานาเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราพยาปชานีคาสุกียาตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราพยาปชานีคาสุกียาตานังปริหารันตุสัพเพอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุกียาตานังปริหารันตุอเมหีปัญจหากาเรหีอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหีสตากาเรหีอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สภายติโยเวราพยาปัชานีคาสกีอัตานังปริหารันตุสเพปุริสาเวราพยาปัชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสเพอริยาเวราพยาปัชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสเพอนาลิยาเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสเพเทวาเวราพยาปัชานีคาสกีอัตานังปริหารันตุ สัพเพมนุษสาวเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตูติอเมหิตสัตหการเรหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิตทัศหการเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายะทิสายะสตาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตูสัพเพปชิมายะทิสายะสตาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตู สัพเพอุตตรายาิสายาสตาเวราพยาบชานีคาสุกีอัตานังบริหารันตุสัพเพทักินายาิสายาสตาเวราพยาบชานีคาสุกีอัตานังบริหารันตุสัพเพบรัติมายะอนุธิสายาสตาเวราพยาบชานีคาสุกีอัตานังบริหารันตุสัพเพปัชิมายะอนุธิสายาสตาเวราพยาบชานีคาสุกีอัตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันโตสัพเพทกินายะอนุทิสายะสตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันโต สพเเหติมายาทิสายาสตาเวราพยาปัชอนิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัเเพอุปริมายาทิสายาสตาเวราพยาปัชานิคาสกีอัตานังปริหารันตุสัเเพปุรติมายาทิสายาปานาเวราพยาปัชานิคาสกีอัตานังปริหารันตุสัเเพปัจชิมายาทิสายาปานาเวราพยาปัชอนิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัเเพอุตรายาทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสกีอัตานังปริหารันตุ สภเทขินายะทิสายะปานาอเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสภเพปรธิมายะอนุทิสายะปานาอเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสัยยะปานาวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยยะปานาวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะปานาวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะปานาวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสัยยะปานาวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สพเพปรัติมายาทิสายยัพูตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังประิหารันตุสภเพปจชิมายาทิสยัยยัพูตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังประิหารันตุ สเพออุตรายาทิสายยาปูตาเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสเพทักกินายาทิสายยาปูตาเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสเพพุรติมายาอนุทิสายยาูตาเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสเพัปชิมายาอนุธิสายยาปูตาเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสเพออุตรายาอนุธิสายยาูตาเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุติสัยยะูตาเวราพยาปชานีคาสุกียาตานังปริหานันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะูตาเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหานันตุสัพเพอุปริมายะทิสัยยะูตาเวราพยาปชานีคาสุกียาตานังปริหานันตุ สัพเพุรัิมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจชิมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักินายติสายปุคลาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายปุคลาเวราพยาปชานีคาสุขียาตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยปุคราเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยยปุคลาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักินายะอนุทิสัยยัปุคลาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สพเห่ติมายาที่สายยับปุลาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหาราันตูสภเพอุปริมายาที่สายยับปุลาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตูสพเพพปุรติมายาที่สายยัอตตภาวะปริยาบนาเวราพยาปชานีคา สุขียตานังปริหานันตุสเพปปชิมายตทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหานันตุสเพอุตตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหานันตุสเพทักินายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหานันตุ สพเปปชิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเทกินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุข like totally. ีอตานังปริหารันตุ สัพเหติมยยทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราภยาปัชฌานีคาสุขีอตานังปริหาันตสเพอุปริมายทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวรายาปัานคาสุขีตานังปริหาันตสัพาุรติมยทิสายะอิธโยเวราภยาปัานคาสุขีตานังปริหาันต สภาปชิมายาทิสายะอิติโยเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหารันตุสภาอุตรายะทิสายะอิติโยเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหารันตุสภาทักขินายาทิสายะอิติโยเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหารันตุ สภาปุริตมายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสภาปชิมายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสภาอุตรายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสภาทักินายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสภาเหติมายะทิศายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุ สภาอุบริมายาทิสายะอิทิโยเวราพยาปชานีคาสุขียาตานังปริหารันตุสเพปุรติมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขียาตานังปริหารันตุสเพปชิมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขียาตานังปริหารันตุสเพปุตรายาทิสายะปุริสะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขียาตานังปริหารันตุสเพทักขินายาทิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขียาตานังปริหารันตุ สพเพปรัติมายานุติสายพุขลาเวราพยาปจานีคาสุขียตานังปริหารันตุสภเพปชิมายานุติสายพุริสาเวราพยาปจานีคาสุขียตานังปริหารันตุสพเภอุตรายานุติสายพุริสาเวราพยาปจานีคาสุขียตานังปริหารันตุสภเพทกินายอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปจานีคาสุขียตานังปริหารันตุ เหตุิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสเพอปริมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุกียัตานังปริหารันตุสเพปุรัติมายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปจิมายะทิสายะอริยาวลราพยาปัชานีคาสุขีอตานางาังปริหารันตุสัพเพอุตารายะทิสายะอริยาวราพยาปัชานีคาสุขีอตานางาังปริหารันตุสัพเพทกินายะทิสายะอริยาเวีราพยาปัชานีคาสุขีอตานางาังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสา ยะอริยเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเพปชิมายะอนุทิสัยะอริยเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภเพอุตรายะอนุทิสายะอริยเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสัเเพทกินายะอนุทิสัยะอริยเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสัเเพหิทธิมายะทิสัยะอริยเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุ สภเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภเพปุรติมายะทิสายะอนิอนอริยาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภเประชิมายะทิสายะอนะริยาเวราพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนะ อริยาเวราพยาปชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสัพเพทกิณายาทิสายะอนริยาเวราพยาปชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสัพเพบรัติมายะอนุทิสายะอนริยาเวราพยาปชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนิสอนาริยาเวราพยาปัชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุ สัพเพทกิณายะอนุทิสายญาลิยาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสัยญานลิยาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปปปริมายะทิสายญาณลิยาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะทิสัยะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัชฉิมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัจชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวราพยาปัจชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวราพยาปัจชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัจชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัชฉิมายะอนุทิสายะ เทวเวราพยาบชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะเทวเวราพยาบชานิคาสยีตานางปริหารันตุสเพทกินายะอนุทิสายะเทวเวราพยาบชานิคาสขีตานังปริหารันตุ สเพเหติมายาทิสายะเทวะเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสเพอุปริมายาทิสายะเทวะเวราพยาปชานีคาสุขีัตานังปริหารันตุสเพปุรัติมายาทิสายะมนุษย์สาวเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสเพปชิมายาทิสายะมนุษย์สาวเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัเพอุตรายาทิสายะมนุษย์สาวเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุ สัพเพทกิินายาทิสัยยมนุษสาวลราพยาปชานีคาสุขยียตนานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสัยยมนุษสาวราพยาปชานีคาสุขยียตนานังปริหารันตู สเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานังตุสเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานังตูสเพทักินายะอนุทิสายะมนุษสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานังตูสเพเหติมายะทิศายะมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานังตุสเพอุปริมายะทิศายะมนุษสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานังตุ สพเปุรัิมายาทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสภเพปัชมายาทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุสภเพอุตรายาทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหารันตุ สพเพทัค <ersch> ินายาทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภเพบรธิมายะอนุทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสพเพปชิมายะอนุทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สพเทกินายาทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหารันตุสภเเหติมายาทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหารันตุสภเอุปริมายาทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปชานีคาสุกียตานังปริหารันตุ อเมหิสการิทัสหาการิหิทิสาพาระนามิตาเจตวิมุติสเพสังสตานังปีละนังวัชเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเป็นนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทานีนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสเพสตาอเวริโนหุตุม,มา เวดีโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอัตหาการิหิสัพเพสตาเมตตาเมตตาตังธรรมังเจตายติตังเจโตสัมภะพยาปาทับปริยุทธานิหิ มุตติติวิมุตติเมตตาเจโตจะเจโตมิมุตติชาติเมตตาจเจโตวิมุตติเมตตาผะมวิหาระภาวนานิติตาบทที่สิเทวตาอุโยชนะคาถาทุขขาปัตตาจะนิทุกขาพยปปตาจะนิพยาโสกปัตาจจนิสโสกาโหนตุสเพตปิปานิโนเอตาวาจะอัมเหเหิ สัมพังปุญญสัมปังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัติสิทธิยาทานังทัทันโตสัทธายะสีลังลักันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาุนตุคัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตา ปเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสสะพัสโสเพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสสะพัสโสเพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสสพัสโสเพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสสพสโส สพเพพุทธาพระปตาปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละังพันธามิสพโสสพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละังพันธามิสพโสสพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละังพันธามิสพโสสพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน เตเนร e aunt totally right ักขังพันธามิสสพโสสเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสสพโสสเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนรักขังพันธามิสสพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกินมีแค่ขรับเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ภัย ทั้งปวงทวยเทพทั้งหลายเถอขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดทาทาย,ายธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวครูหกสิ 68, ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพระอนุภาพแห่งพระปรลิตจงสำเดจศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิด